ยากันยุง อันยาวกับขี้เต้าเผาผี ใส่ในหม้ออย่างดี โอกาสวันนี้ยกตั้งบนไฟ แย่งลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมลอดไข่ อีกไม่นานเท่าไรมันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง คนกับเพลงเพราะๆมาตบไม่มือ นุกกัน นี่เราก็สังคมแต่เปลี่ยนไป ยาเสพติดนี่มันมากมาย อันแนะนำตมนี่ตัวมดเนี่ยเด็กตายเด็กกวนไม่ปล่อยเลยพ่อแม่ต้องให้เรียนแบบเมานำตมเนี่ยมวนจัดแต่ว่าดีจริงเต้ากรุงเทพไปเต้ดินแดงประนี้เด็กไม่ยุ่งอันนี้เลยตีตมมันอ้อ กูป่าขึ้นควรอย่างนี้ว่าหลงกูมึงนะ มึงที่ไปออกก็อยู่จังมาแต่บ้านเราดูเอ็มประนี้ว่าโปลกนักว่าบ้านเราเลย บ้านเราเบาแล้วนำตมวังนี้เพื่อ รัฐบาลก็ตั้งไปตึงผู้ใหญ่บ้านและคณะกำนัน บอกว่าบ้านใกล้มีแต่มีต้นตอไม่ก่อนในมด อันนี้คือนโยบายก่อนใช่ก่อนให้เด็กมันต้มเลยกันมาไม่ต้มเลยเด็กที่ต้มไม่ได้ทำแบบนั้นมาตุกไม่กูวะ จริงไปคนต้มย้ายเด็กต้มนี่นโยบายนี่กูไม่ชอบเลย จำมุดว่าต่อไปเด็กกูต้มใบยางกินกันแล้วตึงไม่ก่อนยางจ้า เลยตัดเปรตระทีนี้ ตัดโลโก้ตำกี้กูจัดตายโอ่งหรอก มันปานมึง ก็จับกันดีแล้วมันจะได้เบาบางแล้วก็ไม่อยากมุกกันได้กันเรื่องอาจจะอยากกำกันปล้นกันเย็นกันได้หมดไปมั้ง บางนี้ก็จับหมดเลยเด็กแต่ติดนำต่อหมดจับกั้งมีรถกั้งไปเด็กตัวแล้วปาไปกั้งไว้จ้ามเดือนอบรม เปลืองเบี้ยเปล่าเปล่าป่าโลกเพื่อนไปหุ้งข้าวเลี้ยงเพชรยก ก็ปาไปบำบัดมาไว้มึงเชื่อแต่เด็กเตรียมอยู่ยิงงามมันยิงทับโลกแกกี่คนไอ้ฮอกฮอกไปดูไปรัวฮอกฮอก กี่คนเลยโลกฮอกฮอกจิบซ่องไอ้ยัยไอ้ยัย เห็นหัวฮอกฮอก กูไม่จ่ายบวกกันแล้ว ผู้ใหญ่บายดีนะครับกับบายดีครับ แม่เอ้ยแม่กลองเลยมาด่าผู้ใหญ่ ผมไม่รู้เลยว่าแม่เดินว่าเพื่อนเดินไปจีบแม่ผม ผมก็โทษผู้ใหญ่นะไม่ปลื้มกับไม่ปลื้ม ยังไม่เรื่องนะครับ ผมก็โทษนะครับผู้ใหญ่ผมไม่รู้จริงๆไม่รู้กันแน่ขอไล่จากแม่ ก็เราแหละขอเลย เคยเรานี่ผู้ช่วย หยุด ใช่ หยุด ไอ้นุ่ยมันทำได้ลบ ไอ้แม่กูต้องด่าเปล่าๆ ผมก็ดูกับตัวไหน คุยมามึงรู้ได้ทำไรแรกใคร พูดพูดอยู่เหรอ แค่นับคนมันกูเด็กนักเรียนเท่านั้น เมียมึงกูมาเอา ยอมันพี่ กูดูตัวไหน เอามากับกู เด็กตายออกฮะ ผู้ใหญ่อย่าไปได้เออ อย่าทำพอได้อย่าร้อย เราอ่ะ กูก็ดูตัวไหนเลยผู้ใหญ่อยู่ด้วยเออ ทำรำไม่เกรงใจเลย มึงอย่าก้าวมาในการดิดเนี่ยกูเห็นนะ เวลากูโยตาคุณมึงอย่าก้าวมาในการดิดเนี่ยกูเห็นมอง เป็นเรื่องมึงจำไหม ไฟกอบแล้วแล้ว ไม่รู้ใครจัดจัวป่ามามาตุมวัด ข้าพเจ้าบูชาเป็นผู้ป่ามาเองโอ้ เหตุผลไรลูกที่ต้องป่ามามาตุมวัดพอมาจะไว้แต่พระคุณเจ้าจะเต้นจตุปัจจัยที่พอไว้คอยขี้เป็นต้น ไม่เต็มบาท ในวัดเรานี่มีพระอยู่ทั้งหมดห้าองค์ ต้องเลี้ยงม้าเป็นสิบตัวนี่มันไม่ไหว มันตันอาจารย์แรงตกวัดเรานี่พระยังอยู่ห้าตัวตึง